เรื่องราวสุดสะเทือนใจ เมื่อแก๊งสแกมเมอร์ฉวยโอกาสพาคนไทย ข้ามแดนไปยังกัมพูชา แต่เรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงง่ายๆอย่างที่คิด บก.ลายจุดได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเส้นทางลับที่ถูกใช้ในการขนส่งคนเหล่านี้ ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจและอาจทำให้คุณต้องคิดใหม่เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ บก.ลายจุดได้เปิดเผยพิกัดช่องทางที่แก๊งสแกมเมอร์ใช้ในการลักลอบนำคนไทย ข้ามไปยังกัมพูชา โดยช่องทางเหล่านี้มักจะอยู่ใกล้กับบริเวณบิ๊กซีอรัญประเทศ ซึ่งเป็นที่รู้กันในหมู่คนท้องถิ่น เส้นทางธรรมชาติที่ซ่อนความลับ เส้นทางเหล่านี้มักจะใช้เส้นทางธรรมชาติ เช่น บริเวณที่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลที่มีกำแพงสูงขนาบข้างถนน และมีคลองลึกอยู่ด้านหลังการข้ามคลองก็เปรียบเสมือนการก้าวเข้าสู่ฝั่งกัมพูชา แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจ ความซับซ้อนของปัญหา สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของปัญหาการหลอกลวง และการค้ามนุษย์ ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกออนไลน์เท่านั้น ความเสี่ยงที่มองไม่เห็น การเดินทางข้ามแดนโดยผิดกฎหมายมีความเสี่ยงสูงมาก ทั้งในเรื่องความปลอดภัยและสวัสดิภาพ บทเรียนราคาแพง เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับทุกคนที่ต้องระมัดระวังตัวและตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจทำอะไร แต่เดี๋ยวก่อน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวเท่านั้น คุณคิดอย่างไรกับสถานการณ์นี้ คุณเคยได้ยินเรื่องราวคล้ายๆกันนี้หรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เลย